สวัสดีค่ะ Good morning sunny day วันนี้อากาศสดใสมาก ดูสิคะ เห็นไหมคะ อากาศแจ่มใสมากเลย เช้านี้ ก่อนอื่นย่าจะพาไปดูดอกไม้ของย่าที่สวยน่ารักแบบ แบบไทยๆ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ดอกพุดชนิดนี้นำไปร้อยพวงมาลัยได้เลย นะคะ ตอนนี้กำลังตูม นี่ค่ะเป็นส่วนผสมของเมนูวันนี้ ย่าจะทำเมนูขนมจีบกรรเชียงปูค่ะ ปูหนึ่งตัวนะคะ จะมีกรรเชียงอยู่สองก้อนเท่านั้น กรรเชียงปูมันคือเนื้อที่ติดกับขาหลังของปู ซึ่งปูตัวหนึ่งจะมีกรรเชียงอยู่สองก้อนเท่านั้นนะคะ เป็นเนื้อล้วนๆค่ะ เป็นเนื้อปูล้วนๆ จะไม่มีก้างหรือกระดองปูมารบกวนค่ะสำหรับกรรเชียงปูที่นิยมรับประทานก็คือกรรเชียงปูมาและกรรเชียงปูทะเลค่ะ ย่าจะไปเก็บเอาพริกไทยสดนะคะ เป็นส่วนผสมพิเศษวันนี้ค่ะ เอาแค่นี้พอนะคะ พร้อมแล้วมาดูส่วนผสมของขนมจีบปูสูตรย่าลัคกี้กันนะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง เนื้อหมูค่ะ ย่าเลือกเนื้อหมูสันใน สามร้อย กรัม ซึ่งเป็นหมูที่ไม่มีมันนะคะ กรรเชียงปูค่ะ ย่าเอากรรเชียงปูมา สามสิบ ชิ้น วันนี้ย่าจะทำ สามสิบ ห่อค่ะ แผ่นเกี๊ยว แผ่นเกี๊ยวยี่ห้อใดๆก็ได้นะคะ แล้วย่าใส่ มันฝรั่งค่ะ บางสูตรเขาใช้มันแข็งของมันหมูนะคะ แต่ว่าย่า เป็นสูตรสุขภาพนะคะ ไม่ไม่ทานมันเยอะ เพราะฉะนั้นย่าใช้มันฝรั่งบดนะคะ ใช้อัตราส่วนเพียงหนึ่งในสี่ของเนื้อหมูนะคะ ส่วนอื่นๆก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ใช้น้ำมันหอยประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสค่ะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันน้ำมันงานะคะ น้ำมันงาหนึ่งช้อนชา มีไข่ไก่หนึ่งฟอง แต่เราไม่ใส่หมดนะคะ มี สามสหายก็มีรากผักชี พริกไทย กระเทียม มีผงปรุงรส มีน้ำตาลนะคะ บางสูตรก็ใช้น้ำตาลทราย ซึ่งมีรสหวานแหลมนะคะ แต่ย่าใช้น้ำมันมะพร้าว เป็นหวานแบบละมุนละมุนนะคะ ต่อไปก็เป็นแป้ง แป้งมันก็ได้ แต่ย่ามีแป้ง เท้ายายม่อม มันก็มีคุณสมบัติเหมือนเหมือนกันนะคะ จะทำให้มันเกิดความเหนียวนะคะ มีหอมแดงซอยค่ะ หอมแดงซอย ต้นหอมซอย แครอท นะคะ แครอทซอยให้ละเอียดค่ะ และมี กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวแล้วก็แยกน้ำมันกระเทียมเจียวไว้นะคะ เอาไว้ทาหน้าขนมจีบนะคะ ซอสนะคะ ย่าลัคกี้ใช้ซอสปรุงรสนะคะ จิโฉนะคะ เป็นซอสเปรี้ยวนะคะ อาอาจจะเติมน้ำตาลลงไปให้ให้ตัดความเปรี้ยวลงมานะคะ อาจจะใส่น้ำตาลไปผสมบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็มีเครื่องเคียงนะคะ มีผักค่ะ วันนี้ย่าก็จะมีผักสลัดนะคะ ผักชีต้นอ้วนๆ แล้วก็มี พริกขี้หนูสวนค่ะ อุปกรณ์ที่ย่าจะใช้มันก็มีเครื่อง บดบดเนื้อ เครื่องบดเนื้อ แล้วก็มี ไม้สำหรับ
รีดแป้งค่ะ
เรามาเริ่มทำไส้ขนมจีบนะคะ สูตรคุณย่าลัคกี้ ใส่หมูลงไปนะคะ หมูนี้เราเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่หมูลงไป ใส่ สามสหายค่ะ สามสหายลงไป ใส่ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรส ใส่น้ำตาล มะพร้าว ใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งมันหรือแป้งเท้ายายม่อมนะคะลงไปนะคะ ใส่ น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสถั่วเหลือง ใส่น้ำมันงานะคะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ เอาครึ่งเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะแฉะไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้หอมแดงค่ะ หอมแดงซอย หอมแดงซอย ค่ะ ย่าก็ปั่นไปแล้วค่ะ ย่าก็ตักออกมานะคะ ใส่ ตักออกมาใส่ภาชนะ ตอนนี้เหนียวเลยค่ะ เหนียวดีที่ไม่แฉะนะคะ ถ้าใส่ไข่เยอะก็จะแฉะไป ใส่มันบดลงไปนะคะ ใส่มันบดลงไป ผสมลงไป ใส่มันบด ผสมลงไปให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มันบดนี่มัน แก้เลี่ยนได้นะคะ ย่าคิดว่ามันแก้เลี่ยนได้ ไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องใส่มันหมูเป็นก้อนๆนะคะ ซึ่ง บาง บางส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเอามันหมูเป็นก้อน มา บดแล้วก็ผสมลงไปในเนื้อหมู อาจจะเพื่อปริมาณหรือเพื่อให้มันไม่ติดกัน หรือเพื่อความอร่อยนะคะ ฉ่ำในลิ้นในปาก แต่ว่าอันนี้เป็นเมนูสุขภาพ ย่าไม่ใส่มันหมูค่ะ แล้วนะคะ ตอนนี้ย่านะคะ คนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ย่าก็จะใส่แครอทค่ะ ใส่แครอทลงไป นะคะ เอาไว้โรยหน้าบ้าง ย่าใส่แครอทลงไป ก็จะใส่ ค่ะ ต้นหอมที่ย่าซอย แล้วก็คนเบาๆค่ะ พลาสติกแรป เข้าช่องฟรีซ เราฟรีซไว้ประมาณ สิบห้า นาทีให้เนื้อของ ไส้มันเกาะกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปห่อขนมจีบกันนะคะ แป้งที่ย่าซื้อมาค่ะ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ มันหนาไปนะคะ ย่าจะเอามา รีดให้มันบางๆนะคะ ให้มันบางๆลง เวลาเราไปรับประทานขนมจีบในห้างนะคะ แบรนด์ดังๆค่ะ เข่งหนึ่ง ร้อยกว่าบาท เก้าสิบเก้าบาท ตกลูกละประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะคะ อ่า ซึ่งขนมจีบของเขาอร่อยจริงๆค่ะ แป้งบาง เนื้อแน่นๆ เนื้อปูเนื้อกุ้งแน่นๆนะคะ เห็นไหมคะ ย่ารีดแล้วนะคะ มาเปรียบเทียบให้ดูว่า อ่า แผ่น แผ่นแป้งของย่านะคะ บางลงแล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะ ย่าจะต้องรีด วันนี้ย่าทำสามสิบห่อย่าก็จะรีด สามสิบ แผ่น แล้วก็เผื่อไปบ้างก็ได้ นะคะ ค่ะ ได้แป้งที่บางแล้วนะคะ ย่าก็จะเอามาตัดค่ะ ย่าก็จะมาตัดมุมนะคะ ค่ะ ย่าก็จะได้แป้งไซส์กลมๆแล้วนะคะ ตอนนี้ย่าได้แป้งครบแล้ว ย่าจะไปห่อขนมจีบ มากันเลยค่ะ เราไปห่อขนมจีบด้วยกัน มาถึงขั้นตอนการห่อขนมจีบของย่าแล้วนะคะ ย่าลักกี้จะเอาน้ำมันหมูนะคะ จากการเจียวน้ำมัน เจียวกระเทียม ย่าจะเอาน้ำมันจากการเจียวกระเทียม เอามาทาใบตองค่ะ ซึ่งวางในไหนึ่งนะคะ ที่เราจะเอาไปนึ่งขนมจีบ เราเอาน้ำมันทา เพื่อไม่ให้ขนมจีบมันติดใบตองและไม่ติดกันด้วยนะคะ หลังจากที่ย่าฟรีซไป สิบห้า นาที ตอนนี้ได้ ได้ที่แล้วนะคะ ย่าออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ตอนนี้ย่าจะห่อขนมจีบแล้วค่ะ เตรียมกรรเชียงปูนะคะ กรรเชียงปูแผ่นเกี๊ยวที่ย่าตัดไว้แล้ว แล้วก็ แครอทที่จะโรยหน้า นะคะ พริกไทย สด กรรเชียงปู หมูบดที่แช่ฟรีซแล้ว พร้อมลุยเลยค่ะ เรามาเริ่มห่อเลยค่ะ แป้งของย่านะคะ ย่าจะเอามาล้าง ล้างแป้งออกหน่อยนะคะ แผ่นเกี๊ยวซึ่งมันมีแป้งติดมันจะทำให้แข็งไม่อร่อยนะคะ ย่าก็เอามาล้างน้ำนิดนึง อย่านานนะคะ นานมันก็จะทำให้ เละได้นะคะ ย่าก็เอาหมูบดนะคะ แผ่ลงไปในบนแผ่น แผ่นเกี๊ยวนะคะ ค่ะ แล้วย่าก็จะใส่กรรเชียงปู อยากทานเกี๊ยวที่มันอร่อยเต็มปากเต็มคำด้วยเนื้อปูแน่นๆนะคะ ตรงนี้ย่าก็จะ จับจีบค่ะ เอามาใส่ในนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ ย่าก็จะ โรยด้วย โรยด้วย แครอทนะคะ เสร็จไปหนึ่งก้อนแล้วค่ะ ไปล้างน้ำออก เอา เอาแป้งออกนะคะ เอาแป้งออกเสร็จแล้วเราก็จะเอา หมูค่ะ เอาหมูมา ทาลงบนแผ่นเกี๊ยวนะคะ เอาหมูมาทาลงบนแผ่นเกี๊ยว ค่ะ เมื่อทาหมูเสร็จแล้วนะคะ ย่าก็จะใส่กรรเชียง ปูลงไป แล้วก็จับจีบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แล้วก็ย่าก็เอามาใส่ใน ระหว่างนิ้วชี้กับ นิ้วหัวแม่โป้งนะคะ อ่า โผล่กรรเชียงปูให้เห็นก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วตกแต่งด้วยแครอทสวยๆค่ะ อ่า ตอนนี้ค่ะ ล้างน้ำแป้งออกนิดนึง ค่ะ ทาหมูลงไปบนแผ่น แป้งของเรานะคะ ทาหมูลงบนแผ่นแป้ง ขนมจีบกรรเชียงปูของย่าต้องอร่อยแน่ๆเลย เอาไปทำกันนะคะ เอาไปทำกันรับประทานในครอบครัว แล้วก็จับจีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็มาใส่ในนิ้วนะคะ นิ้วชี้ นิ้วโป้ง แล้วก็บีบๆนะคะ ตกแต่งให้มันสวยงาม แล้วก็ข้างหน้าอาจจะเติมให้มันเต็มนะคะ อ่า เติมให้เต็ม แล้วก็ใส่แครอทลงไปตกแต่งให้สวยงามนะคะ การห่อขนมจีบกรรเชียงปูของย่านะคะ เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อ่า เพื่อนๆไปฝึกทำนะคะ ทำรับประทานในครอบครัว อ่า ใส่กรรเชียงปูแน่นๆค่ะ ใส่เนื้อแน่นๆลงไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เอามาใส่ในนิ้วมือนะคะ ตกแต่งด้วยแครอทค่ะ ใส่พริกไทยสดลงไป อันนี้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ ถ้าเด็กเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะคะ เห็นไหมคะ ใส่พริกไทยค่ะ สุดท้ายค่ะ ห่อสุดท้ายของย่านะคะ ห่อสุดท้ายของย่า ห่อไปเนี่ยมันก็จะเกิดความชำนาญนะคะ ตอนนี้ขนมจีบของย่าค่ะ พร้อมที่จะไปนึ่งแล้วนะคะ เราเอาน้ำมันทาบ้างก็ได้นะคะ เพื่อจะไม่ให้มันติดกันนะคะ ขั้นตอนของการนึ่งนะคะ ต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วเอา เอามาตั้งนะคะ ปิดฝานะคะ ได้เวลา สิบ นาทีเป๊ะเลยนะคะ ขนมจีบกรรเชียงปูของย่าสำเร็จแล้วค่ะ ดูหน้าตานะคะ น่าทานไหมคะ ทานกับผักสลัดนะคะ ผักสลัดผักชีจิโชค่ะ ตอนนี้ย่าจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่าขนมจีบกรรเชียงปูของย่าลัคกี้เป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นย่าต้องโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ ค่ะ แล้วก็จิโชค่ะ เราจะราดด้วยจิโช จิหวานก็เติมน้ำตาลได้เลยนะคะ ทานกับพริกสดค่ะ สำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ จิโชเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวย่าจะมาทานให้ดูนะคะ มาเลยค่ะ ขนมจีบกรรเชียงปู สูตรย่าลัคกี้ ขอดูนะคะ ดูว่าข้างในมันเป็นยังไง โอ้โห เนี่ยค่ะ เนื้อปูแน่นๆ น่าทานมากค่ะ เติมจิโชลงไปอีกนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวย่าไปทานให้ดูนะคะ นี่นะคะ คำโตๆค่ะ คำโตๆ กรรเชียงปูอยู่ข้างในนะคะ ใส่จิโฉลงไปนะคะ ใส่จิโฉลงไป แล้วกระเทียมนะคะ กระเทียม กระเทียม ทานเลยค่ะ อื้อหือ อร่อยเต็มคำ อร่อยมากค่ะ ปูแน่นๆเต็มคำเลยค่ะ อืม เนี่ยค่ะ กรรเชียงปู เป็นขนมจีบกรรเชียงปูสูตรย่าลัคกี้ ย่ารับประทานไปหมดเลยนะคะ สี่ลูกค่ะ อิ่มแปร่เลยนะคะ ขนมจีบกรรเชียงปูของย่าเนี่ย รสชาติใช้ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ นำสูตรของย่าไปทำรับประทานในครอบครัว ทำเป็นอาหารว่างทานกับกาแฟ นะหรือบางท่านสนใจนะคะ สามารถนำสูตรของย่าลัคกี้ไป ทำเป็นอาชีพได้นะคะคิดต้นทุนค่ากรรเชียงปูค่าอุปกรณ์วัสดุต่างๆรวมค่าแรงและบวกกำไรนะคะท่านก็สามารถเป็นอาชีพได้นะคะ วันนี้ หวังว่าคลิปของย่าลัคกี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย